น้องสาวไฟเขียวแล้ว จับตาพระเอกดังขอนักร้องสาววิวาห์ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หวานฉ่ำตั้งแต่เปิดตัวจนถึงทุกวันนี้ ระหว่างบอยปกรณ์และเฟย์พรปวี เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล และมีงานคู่ด้วยกันบ่อยๆ ด้วยความน่ารักความเหมาะสมลงตัวของทั้งคู่ทำให้แฟนคลับนั้นลุ้นข่าวดี ล่าสุดน้องวันใหม่น้องสาวคนสวยของหนุ่มบอยก็ได้เผยว่าตอนนี้อนุญาตให้เฮียแต่งแล้ว อยากให้แต่งตั้งนานแล้ว พร้อมทั้งชื่นชมสาวเฟย์เป็นพี่ที่น่ารักมากๆ พาไปกินของอร่อยๆ รู้จักของวัยรุ่นมากกว่าเฮีย งานนี้ก็คงต้องลุ้นกันแล้วล่ะค่ะ ครอบครัวรอขณะนี้จะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่านะ ขอให้ทั้งคู่ครองรักกันอย่างยาวนานนะคะ เชื่อว่าข่าวดีอยู่ไม่ไกลแล้วล่ะค่ะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ